ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับฝ้ายอีกแล้วนะคะ ที่ช่องของ faii chada นะคะ เมื่อต้นคลิปนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าฝ้ายแบบเฮ้ยใช้ผลิตภัณฑ์อันใหม่ในการล้างหน้านะ จริงๆนะก็ตั้งใจอยากจะมาบอกในคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าใช้ดีใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Clear Nose Acne Care Solution Cleanser นะคะสำหรับตัวนี้นะคะฝ้ายได้ทดลองมาแบบสักพักแล้วแหละประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆถึง 3 อาทิตย์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วรู้สึกว่าใช้ดีจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเจลล้างหน้าที่ค่อนข้างจะเหมาะกับสภาพอากาศในช่วงนี้มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราต้องแต่งหน้าทุกวันนะคะ เจอดงเจอแดดเจอมลพิษทางอากาศต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันก็จะทำให้เกิดสิวผดนะคะ ที่เกิดจากอากาศร้อนนะ เพราะว่าฝ้ายเป็นคนที่ขี้ร้อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหงื่อออกง่าย แล้วก็แต่งหน้าทุกวันเนี่ยเหงื่อมันก็จะออกช่วงหน้าผากช่วงเนี้ยไหลลงมาแล้วก็ทิชชู่ก็ซับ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 นะมันก็จะเกิดการสะสม แล้วก็เกิดเป็นสิวแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะสำหรับเจลล้างหน้าตัวนี้นะคะ เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบเป็นสิวบ่อยๆ ชอบเป็นสิวผดเป็นสิวอักเสบเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยทำให้แบบลดการเกิดการอักเสบของผิว แล้วก็ช่วยลดสิวผดสิวอุดตันได้ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเขายังช่วยทำความสะอาดครีมกันแดดได้หมดจดด้วยเฮ้ยตัวนี้มันล้างออกได้สะอาดหมดจดจริงๆนะทุกคน อันนี้แนะนำนะถูกและดีจริง ๆนะคะ ใครที่กำลังอยากทดลองใช้นะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะ ที่วัตสัน Boots EVEANDBOY หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวไฟแปะรายละเอียดไปให้ใน description box นะคะมาถึงขั้นตอนการแต่งหน้ากันแล้วนะคะ ฝ้ายไปใส่คอนแทคมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเพื่อนๆหลายคนนะถามฝ้ายมาเยอะมากสำหรับคอนแทคเลนส์นะคะ ตอนนี้กำลังรวบรวมคอนแทคเลนส์อยู่นะคะ ที่ตัวเองใช้นะ บางยี่ห้อฝ้ายก็จำไม่ได้นะ ก็พยายามจะหามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับอันนี้ที่ฝ้ายใส่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นของโอเลนนะคะ ของเกาหลีซื้อที่เกาหลีนะ มาเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ วันนี้นะคะจะไม่ใช้รองพื้น แต่ว่าจะใช้เป็น Concealer ในการลงทั่วใบหน้า วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ Clear Nose นะคะ Acne Care Solution Concealer นะคะ เขาจะออกมาทั้งหมด 2 สีเป็นสี Light Beige กับสี Medium Beige นะ อันนี้คือสี Light Beige แล้วก็ตัวเนี้ย Medium เห็นปะสีมันจะออกเป็นโทนเหลืองๆนะคะทุกคนฝ้ายรู้สึกว่าเหมาะกับสาวผิวไทยมากๆนะคะวันนี้ฝ้ายจะใช้2สีผสมกันเนาะก็จะแต้มไปตรงที่มันเป็นสิวก่อนนะคะเป็นการเน้นบริเวณจุดที่มันมีสิวนะ Concealer อันนี้ปกปิดสิวได้ดีมากนะคะแล้วก็พวกรอยแดงรอยดำก็ปกปิดได้ดีมากเช่นกันนะคะที่สำคัญนะคะไม่ได้ช่วยแค่ปกปิดสิวอย่างเดียวทุกคนเขายังช่วยทำให้สิวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยุบตัวลงไวขึ้นด้วยนะคะประมาณนี้เนาะลืมบอกว่า Concealer ตัวนี้เขาเป็นสูตรที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะคะก็คือช่วยปกปิดรูขุมขนนะคะรวมถึงช่วยคุมมันนะคะที่สำคัญนะคะทำให้ปกปิดสิวเนี่ยได้เนียนขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ช่วยทำให้สิวของเราเนี่ยมันยุบตัวลงไวกว่าเดิมด้วยนะคะก็คือแบบพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่องมากนะคะฝ้ายก็จะใช้ฟองน้ำของสกินฟู้ดนะคะในการเกลี่ยใช้ทางหน้านะคะวันนี้ บีบมาน้อยมากแต่ว่าใช้ได้เยอะมากอย่าตกใจว่าสีมันจะดูเหมือนลอยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับของมันเองประมาณนี้นะคะต่อไปค่ะแล้วก็เขียนคิ้วกัน เขียนคิ้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะล่างโครงไปไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะลงสีแบบฝุ่นๆเอาหรือว่าใช้สีน้ำตาลอะไรก็ได้ลงนะคะวันนี้ฝ้ายจะใช้เป็นของ Innisfree นะคะเบอร์2ปัดมาสคาร่าคิ้วกันนะคะใช้เป็นของ Innisfree เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นรุ่น Skinny Brow Mascara นะ ช่วงนี้จะอินกับการแต่งหน้าแบบโทนสีแบบเกาหลีหน่อยๆคือตั้งแต่ไปเกาหลีมาคือฝ้ายเดินไปที่แบบฮงแดเมียงดงหรืออะไรเงี้ยคือผู้หญิงที่นั่นเขาแต่งหน้ากันสวยมากเลยอะส่วนมากเขาจะเน้นลิปไปทางสีแบบส้มคือส้มไปเลยอะไม่มีความตุ่นนะเป็นสีแดงอะแดงมันก็จะออกเป็นแดงแบบแดงเข้มๆแดงตุ่นๆหน่อยแต่ถ้าเป็นสีส้มก็คือจะส้มแป๊ดเลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะ contour หน้ากันนะคะ contour ก็ใช้สี Innisfree เมื่อกี้นะคะลง เป็นคนจมูกเล็กหน้าเล็กขึ้นมาทันใดเลยนะคะที่ shading ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาตากันวันนี้นะคะฝ้ายก็จะใช้เป็น palette ของ Etude House นะคะเป็นรุ่น Play Color Eyes นะคะสีมีความดีงามมากนะ ฝ้ายไปเกาหลีใช่ไหมทุกคนแล้วฝ้ายก็ไปเจอไกด์นะชื่อพี่ตีน่าน่ารักมากฝ้ายก็เลยถามเขาว่าแบบคนเกาหลีแบบวัยรุ่นเกาหลีเนี่ยเวลาเขาแต่งหน้าเนี่ยเขาแต่งทำไมออกมาได้แบบดูละเอียดดูเนียนดูสวยขนาดนั้นนะคือไกด์เขาก็บอกฝ้ายว่าคนเกาหลีอะจะใช้ scincare ในการบำรุงไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจะเน้นพวกแบบจุดที่มันต้องการการแก้ไขอะเวลาแต่งหน้าเนี่ยนะส่วนมากจะใช้ cushion เป็นหลักนะจริงๆแล้วคนเกาหลีแต่งหน้าหนาเหมือนกันนะแต่ว่าเขามีวิธีในการลงคือค่อยๆไล่ไปทีละ step อะค่อยๆลงไปทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆไล่ layer ขึ้นไปมันก็เลยได้ผิวที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆลุคในวันนี้ฝ้ายก็ ได้มาจากสาวๆ Korea นั่นเอง คือเราเห็นแล้วเราก็ชอบเนาะ เราก็อยากแต่ง นี่นะคะ ก็คือลงสีพื้นนะ แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาถึงข้างล่าง คนเกาหลีเขาลงมาอย่างนี้เลยนะทุกคน คอนแทคอันนี้ธรรมชาติมากเลยอะสีเหมือนสีตาฝ้ายจริงๆเลย แต่ว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ได้จ้ามองไม่เห็นสายตาสั้นเด้อ โอเค พอเราได้พื้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เบอร์เบลอเบอร์เบลอนัวๆ เราก็จะใช้สีต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะ ต่อไปนะคะก็ใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นสีแบบ glitter หน่อยๆนะ ลงไปช่วงบริเวณแค่หางตาตรงนี้นี่นะคะ ลงไปแค่หางตานะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ glitter tap บริเวณอย่างเงี้ย tap เบาๆนะคะ tap ให้มันกระจายกระจายขึ้นไป เห็นไหมทุกคนก็ใช้ glitter ที่เป็นสีอ่อนเนาะใช้ไฮไลท์ก็ได้นะคะ ลงที่หัวตาอีกทีนึงให้ตามันดูแบบกว้างขึ้นกว่าเดิมไฮไลท์ฝ้ายยังใช้ตัวเดิมนะ Becca ถ้าไหนชอบก็จะเห็นฝ้ายใช้แบบบ่อยๆ ฝ้ายก็จะเขียนแค่หางอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ลากมาถึงข้างบนนะเอาแค่หางนะคะ แล้วก็ลากให้มันยาวออกไป ปัดแก้มกันนะคะ วันนี้ฝ้ายจะใช้เป็นตัวนี้เลยได้มาจากเกาหลีอีกแล้วนะคะ สีน่ารัก อันนี้ BA เชียร์ให้ซื้อนะฝ้ายเห็นเวลาตอนที่ BA เขาทดลองปัดให้ฝ้ายอ่ะเขาจะแบบละเมียดละไมมากทุกคนเขาจะไม่แบบวูดเขาจะแบบ tap tap นะ สีนี้ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งสีนี้แล้วก็สะบัดหนึ่งทีเขาก็จะค่อยๆแบบลง tap สีเข้มก่อนนะคะ แล้วก็หมุนแปรงอันที่เป็นสีอ่อนนะ ปัดด้านหน้า มีความละเมียดละไมเห็นปะสีมีความสวยงาม เนี่ยพอเราแบบเขียนอายไลเนอร์แบบเนี้ยแล้วเวลาเราปัดขนตาตาเราอะหางตาเรามันจะดูยกขึ้นแล้วมันก็จะดูเปิดขึ้นนะแค่ makeup แค่นี้ก็เปลี่ยนรูปตาเราได้แล้วนะคะมาสคาร่าวันนี้ใช้ของ In2It ตัวเดิมลูกรักในดวงใจความสะพรึงมาให้ที่หนึ่ง เห็นปะ โอ้โหทุกคนขนตามีความแบบอลังการงานสร้างตุ๊กตาบาร์บี้เวอร์เรียบร้อยต่อไปนะคะเราก็ทาปากกันวันนี้ก็จะใช้เป็นของเปียนะคะเบอร์12เป็นรุ่นนี้นะ แล้วเราก็พอเราได้ปากแล้วใช่ไหมเราก็ซ้ำอีกรอบนึงซ้ำด้านในปาก นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นี่คือ finish look นะคะให้ดูใกล้ๆก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าในลุคนี้นะคะเป็นไงมีการแบบดอกไม้แห้งปักหัวลอนผมไปอีกนะอะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวฝ้ายมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ